เธอคอยดูแล้วกัน ถ้าเป็นน้าหัวแหลมนั่นฉันต้องฝากเธอกับน้าจั๊กกะแจ๊ด้วยนะ กับดักพวกนี้คงจัดการได้แค่มนุษย์อย่างฉัน
เรายังต้องฝึกให้คล่องกว่านี้ ฮึบ
โอ้น้าโคตรเจ๋ง
เฮ้ย ทำไมมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง
ยายตื่นนี่มันจะเที่ยงแล้ว ยายถูกจับลวงลุง
เอาก็กูตื่นสาย
ยายหลับนานเหมือนตายเนบนพระมาเตรียมจัดงานให้ยาย
โอ้โห ดีใจนักหนาเย้ยมึงนี่ช่างบาปหนาแช่งกูให้ตายไอ้ชิบหายอีกแล้วนะมึง โอ้ยทั้งปีเลย ให้มันมา ทำตามแผนที่เราวางไว้ แต่ระหว่างนี้พวกมึงสามคนต้องเตรียมตัวเอาไว้ให้ดีเตรียมตัวรับแรงกระแทก โอ้ยหาเจ็บ เดี๋ยวกูไปเตรียมตัวก่อน
ยายเตรียมตัวยังไงอะ
นอนเอาแรงสิโว้ย
นี่เพิ่งจะเช้าเองนะผมยังไม่ง่วงเลย
แต่กูง่วงเว้ย พวกมึงไปเตรียมตัวในแบบของมึงสิกูไปละ
ฉันก็ต้องไปเตรียมตัวบ้าง ไปแหละ
อ้าว น้าก็ไปเตรียมตัวอะไรอะว่า
ฉันก็ไม่รู้สิ น้าเขาเหมือนจะได้วิชามาใหม่ น่าจะลองไปฝึกฝนละมั้ง
จริงดิ ไปแอบดูน้าจั๊กกะแจ๊กันมา
อย่าไปกวนน้าเลย ดูแล้วคงต้องใช้สมาธิค่อนข้างสูง
ฮ่า ทำไมมีแค่ฉันคนเดียวที่ไม่รู้จะเตรียมตัวอะไรอะ
โกรกก็ลองคิดดูสิ ว่าเราพอจะช่วยอะไรได้บ้าง เรามาเตรียมตัวให้พร้อมกัน
ฉันรู้แล้ว
เห็นไหมล่ะ โกรกหัวดีจะตาย คิดแป๊บเดียวก็ได้แล้ว ฉันยังจำตอนโกรกพาออกมาจากมัลติเวิร์สได้อยู่เลย
แต่ครั้งนี้มันเป็นวิธีที่เจ๋งกว่านั้นอีกนะว่า
ตื่นเต้นตื่นเต้น ยังไงเหรอ
ตามมาสิ
นี่โกรกพาฉันเดินรอบบ้านทำไมเนี่ย
ฉันจะทำกับดัก
เอ๊ะ
ใช่ กับดัก จะทำให้เราสามารถป้องกันพวกนั้นเวลาแอบเข้ามาในบริเวณนี้ แล้วยังช่วยส่งสัญญาณเตือนให้เรารู้ตัวได้อีกด้วย เหตุการณ์ใน EP ก่อนๆที่ตาลุงนั่นแอบมาเผาบ้านเราก็จะไม่เกิดขึ้นอีก และที่สำคัญ ยายจะได้ไม่โดนงัดหัวคมๆอีก
เห็นยายบอกว่าช็อตนั้นโกรกฝันนี่
เอาหน้าป้องกันไว้ก่อน การ์ตูนอะไรก็เกิดขึ้นได้
โอเค แล้วโกรกจะเริ่มยังไง
ว่าตามมาสิ มีเรื่องให้ช่วยด้วย ก่อนอื่นเราต้องไปหาเชือกเส้นเล็กๆ มัดกับกระป๋องขึงระหว่างต้นไม้ไว้ระดับหน้าแข้ง เชื่อมโยงให้รอบบ้าน เวลามันเดินมาสะดุดกระป๋องจะสั่นทำให้เรารู้ว่ามันมาแล้ว จากนั้นก็เอาถังใส่หินขึ้นไปไว้บนต้นไม้ เอาไว้เวลามันสะดุดเชือกให้ลูกหินหล่นมาถล่มใส่พวกมัน
แล้วเราต้องเอาไปไว้ต้นไหนบ้างอะ
เราต้องเอาไว้ให้มากที่สุด ถ้ามันรอดด่านนี้มาได้ ฉันเตรียมด่านอื่นไว้แล้ว
ยังไง
ถ้าพวกมันเดินผ่านแนวต้นไม้นี้มาได้ ฉันจะโรยตะปูเรือใบไว้รอบบ้านเลย มันเดินผ่านมันต้องเหยียบโดนเข้าสักอัน
แล้วเราจะไปหาตะปูระบายมาจากไหน
อย่าลืมสิว่าเราเป็นการ์ตูน เรื่องแค่นี้สบายมาก
อ่ะแล้วหลังจากนั้นล่ะ
ขุดหลุมพรางไว้ตรงนี้ พอมันเหยียบตะปู มันจะต้องเซมาตกหลุมตรงนี้
มันจะได้ผลจริงๆเหรอโกรก
เธอรอดูแล้วกัน เอาละกับดักทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว นี่เป็นหลุมที่ฉันคำนวณเอาไว้ว่าพวกนั้นจะต้องเซมาตกลงไปในหลุมนี้อย่างแน่แท้ <laughs>
กับดักอันอื่นก็เนียนนะแต่อันสุดท้ายนี่ ถ้าไม่โง่จริงๆจะตกได้จริงเหรือโกรก
นี่เธออย่ามาดูถูกสติปัญญาอันอัจฉริยะของฉันนะ
จ้าจ้า
เธอคอยดูแล้วกัน ถ้าเป็นน้าหัวแหลมนั่นฉันต้องฝากเธอกับน้าจั๊กกะแจ๊ด้วยนะ กับดักพวกนี้คงจัดการได้แค่มนุษย์อย่างฉัน
รับทราบจ้า
เออ เราไปหาน้าจั๊กกะแจ๊กันไหม
ไปสิคิดว่าน้าน่าจะฝึกวิชาใหม่จนคล่องแล้วแน่ๆ
ทำไมเหตุการณ์แบบนี้มันถึงเกิดขึ้นอีกแล้วนะ ทำไมต้องเป็นฉันด้วยนะ หลวงพ่อนะหลวงพ่อ
เรายังต้องฝึกให้คล่องกว่านี้ เอาใหม่ ฮึบ
โอ้น้าโคตรเจ๋ง
เฮ้ย ทำไมมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงสมาธิฉันแตกซ่านเลยเห็นไหมธาตุไฟเกือบเข้าแทรก
ขอโทษขอโทษนะ แต่น้าทำแบบนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตั้งแต่ EP ที่แล้วแหละเพิ่งค้นพบน่ะ
น้าแปลงเป็นซูเปอร์แมนได้ไหม
คงได้ละมั้งไม่เคยลอง
หน้ากากเสือกัปตันอเมริกาพระบิดาหมอปลา
เดี๋ยวหลังๆนี้ไม่ใช่แล้ว ว่าแต่ไปไหนกันมาเนี่ย
โกรกเขาเพิ่งทำกับดักรอบบ้านยายเสร็จแล้วจ้ะนะ
โหสมเป็นเจ้าหนูโกรกกราก ยังเจ้าแผนการเหมือนเดิมเลยนะ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะ ยังมีเรื่องที่ต้องพึ่งวิชาแปลงร่างของน้าอยู่นะ
ฮะ
ฮะ
เสียงดังมาจากบ้านยายนี่
สัญญาณกับดักของฉัน
หรือพวกมันจะบุกมาแล้ว เรารีบไปกันเถอะยายอาจโดนรุมอยู่ก็ได้
โอ้โห กับดักของฉันกระเจิงหมดเลยไปดูที่หลุมกัน
หลวงตานี่โง่กว่าที่คิดแฮะ
โอ้ย ไอ้ชิบหายเอ้ย
ในที่สุดพวกแกก็เสร็จฉัน รู้รสความอัจฉริยะของฉันหรือยัง
เฮ้ย
ยาย
โอ้ยพวกมึงหลบเข้าไปในบ้านก่อนกูเสร็จมันแล้วมันวางกับดักถึงหน้าบ้านกูเลยอุ้ยไอ้หาเจ็บ โอ้ยไอ้
ยายเป็นอะไรมากไหม
เรียกว่าสะบักสะบอม พวกมันร้ายชิบหายเลยไอ้ มาขุดหลุมในบ้านกูได้ยังไงโดยที่กูไม่รู้
แสดงว่ากับดักที่โกกากวางไว้นี่ใช้ได้ผลนะเนี่ย
ได้ผลเต็มๆเลยดูสภาพกู แต่เดี๋ยวนะ ใครเป็นคนวางกับดักนะ
แฮะเผลอพูดไปซะแล้ว
สรุปไม่ใช่พวกหลวงตาแล้วที่มาทำแบบนี้ น้อยไอ้โกรกมันอยู่ไหนเนี่ย
ยายมีอะไรหรือเปล่าผมทำการบ้านอยู่
ไอ้สันดานปิดเทอมหลายเดือนกูไม่เห็นมึงทำการบ้านมีความผิดแล้วจะกลบเกลื่อนด้วยความขยันเลยไอ้ชิบหายไอ้โกรกมึงตาย มากระทืบซะดีๆไอ้หลานเวน
ยายอย่าวิ่งไล่อย่างนั้นสิเดี๋ยวอาการหนักนะ
อย่าทักสิโว้ยยิ่งทักยิ่งเจ็บเอ็งไม่กระทืบซะดีๆน้อยแน่
เฮ้ย ในที่สุดก็ได้ที่เหมาะๆเป็นแบบนี้ทุกที ระหว่างทางมาหาหลวงพ่อต้องปวดขี้แล้วหาห้องน้ำไม่เจอตลอดเลย ต้องเข้ามานั่งขี้ในป่าแบบนี้ทุกครั้งเลย หลวงพ่อนะหลวงพ่อ
ดุกดุยดุกดุยนกกระปูดดูดยาควันชุย
แมลงสาบอยากกินขนม อมลูกอมซะจนแก้มตุย ควายตัวเมีย ออกลูกมาเป็นตัวเมีย
ควายตัวเมีย ออกลูกมาเป็นตัวเมีย อยู่มาไม่นาน
ออกลูกออกหลานมาเป็นตัวเมีย
ทำไมไม่มีตัวผู้เลยยาย